สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เจทีจะมาทำแรนดอมนะคะ ตั้งแต่ไม่มีคุณอาการเขาเป็นไงนะคะ สุขเศร้าเหงาเครียดนะคะ หรือเป็นแบบไหนนะคะ เช็คอาการนะคะ ของคนที่เงียบหายไปหน่อยนะคะ อันนี้เจทีจะทำนะคะ เป็นพลังงานไพ่โดยกว้างเนาะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ เงียบ ไปจากกันแล้วนั่นเองนะคะณตอนนี้ตั้งแต่ไม่มีคุณอาการเขาเป็นอย่างไรนะคะ อืม โอเคนะคะ ตั้งสมาธิ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถกดสามเหลี่ยมจึงเลื่อนมามีลิงก์เจทีอยู่นะคะ แล้วก็สามารถทักเจทีมาก่อน ได้นะคะ แล้วก็เจทีต้องกราบขออภัยที่ตอบช้านะคะเหนือเหนือสิ่งอื่นใดนะ <laughs> ลูกดวงแน่นมากนะคะ แน่นทุกวันนะคะ โอเคนะคะ เจทีขอบคุณด้านล่าง คอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ขอบคุณคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สามารถออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ ในช anel นี้เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ทำ time stamp นะคะ ทุกคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช่วงเวลาไหนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำเพื่อคนอื่นเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองแมสเจลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าตั้งแต่ไม่มีคุณนะคะ สบายดีไหมหรือไม่มีฉันเธอโอเค เฮฮาปาจิงโกะนะคะ ขอดูหน่อยค่ะตั้งแต่มีคุณไม่มีคุณอาการเขาเป็นไงนะคะ เพื่อนๆนึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าเขาส่งจิตส่งใจผ่านไพ่เข้ามาหาเจทีนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะแรนดอม สำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะคะ คุณถามถึงใครก็แล้วแต่นะคะ ตั้งแต่มีไม่มีคุณอาการเขาเป็นไงเจทีดูเลยนะคะ มีความสุขดีไหมนะคะ The Wheel of Fortune เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้เหมือนกับเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่ของการอยากวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือต่างถิ่นต่างแดนกับเพื่อนๆของเราก็ได้ เพราะรู้สึกว่าเขามันต้องมีการเดินทางกลับมา ซึ่งตัวเขาอ่ะมันเหมือนกับเห็นไหมคะ เขาถูกเวลาทับอ่ะ เนี่ย เอ่อเหมือนกับ ถ้าย้อนเวลาได้นะคะณตอนนี้เขาอยากกลับมาพูดมาคุยกับคุณอีกนะคะ อืม แล้วก็เอ่อ แต่ไพ่ของสิงโตคู่กับดาบอีโก้เขาเยอะนะคะ อืม เนี่ย เขาเหมือนเขาเขาตัวแดงแสดงว่า แล้วตอนนี้เจทีรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ แสดงว่าติดปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ขอดูหน่อยค่ะตั้งแต่ไม่มีคุณเจทีเห็นเขาอยากกลับมานะคะในความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงกลับไม่ได้หรือว่าทำไมถึง ขอดูตั้งแต่เงียบไปเขาเขาเป็นไงบ้างขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ของ ขอดูเลยนะคะ โอ้โหเศร้าเลยนะคะเพื่อนๆของเรา อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะทางไกลแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นนะคะตอนนี้คุณไม่ได้เจอกันแล้วนะคะแน่นอนเจทีก็เลิกกันแล้วหรือว่าไม่คุยกันแล้วอะไรเบอร์นั้นนะคะไพ่ของธาตุน้ำมานะคะ มีนพิจิกกรกฎนะคะ ดูความเศร้านะคะ คิดถึงอะนะคะคิดถึงคุณอะ ขอดูหน่อยค่ะเขาเป็นไงอีกเศร้าเลยนะคะเพื่อนๆน้อยด้วยเศร้าด้วยน้อยใจด้วยขอดูหน่อยค่ะ อืมสี่ดาบเขาป่วยอยู่ไหมคะตอนเนี้ย นะคะมีลมประมาณว่า เครียดป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เบอร์นั้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เก็บเนื้อเก็บตัวไม่พูดไม่จากับใครนะคะ ตั้งแต่ไม่มีคุณอาการเขาเป็นยังไงอีกคะ เพื่อนๆถามถึงใครเนี่ยขอไพ่หล่นมาเองนะคะ โอ้โหเดทนะคะ <laughs> หนักนะคะ อาการหนักน่าดูเลยนะคะเพื่อนๆของเราไม่รู้คุณดิวกับใครแหละราศีพิจิกขึ้นไพ่ธาตุลมมิถุนตุลกุมขึ้นนะคะตั้งแต่ไม่มีคุณนะคะอยากกลับมาในความสัมพันธ์ แต่ณตอนนี้แปดถ้วยสี่ดาบนะคะไม่พูดไม่คุยกับใครนะคะแล้วก็เดทเนี่ยนะคะ เหมือนตัวเขาโทษตัวเองไหมคะความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนทำให้มันพังลงไหมนะคะ และรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจนะคะไม่อยากพูดอยากคุยกับใครเก็บเนื้อเก็บตัวอารมณ์ประมาณว่าพันๆด้วยนะคะไพ่เดทเนี่ยอืม เดทเนี่ยม้าเศร้าเลยนะคะหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นะคะ ไพ่ The World นะคะ เนี่ยเจทีถึงบอกต่างชาติต่างภาษาไหมคะเนี่ย ตั้งแต่มีไม่มีคุณนะคะ อาการเขาไม่โอเคนะคะเป็นคนที่ เอ่อที่เจทีบอกแต่แรกนะคะม้าก็เศร้านะคะเดทแล้วเนี่ยไม่พูดไม่คุยกับใครพยายามเก็บเนื้อเก็บตัว เซนซิทีฟนะคะอาการไม่ค่อยดีนะคะอาจจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพื่อนๆของเราอันนี้เจทีไม่ได้ว่าเขานะคะแต่ภายนอกดูเหมือนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมั่นคง no สน no care the world อีโก้เยอะมากนะคะอืม แล้วก็ตอนนี้เจทีเห็นเหมือนเขากับเขาไม่ เหมือนเป็นคนป่วยยังไงไม่รู้ละห้าไม้นะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะคะไพ่ห้าไม้คิดถึงวันเก่าๆนะคะคิดถึงตอนที่มีความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพื่อนกันและตอนนี้ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายนะคะไปทำงานที่อื่นไหม นะคะเจทีเห็นมีการร่วมงานกันอยู่ อาจจะเป็นเคยร่วมงานกันแล้วก็ โยกย้ายไหมคะเขาอาจจะโยกย้ายไปทำงานที่อื่นหรือคุณอาจจะโยกย้ายมาทำงานที่อื่นก็ได้ ไพ่ของห้าไม้ไพ่มีความเป็นเพื่อนมีการได้ทำงานร่วมกันอยู่ อาจจะเป็น เจ้านายสถานที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะณตอนนี้เจทีเห็นเขานะคะ แบบเหมือนขอโอกาสสักครั้งหนึ่งอะนะคะ The Wheel of Fortune นะคะห้าไม้นะคะมีแต่อีโก้เยอะจริงๆนะคะไพ่แปดไม้นะคะเนี่ยแปดถ้วยแปดไม้อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับ เขาโทษตัวเองว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้พังเอง อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะในหัวตีกันตลอดเวลานะคะแล้วก็รู้สึกผิด ที่เจทีบอกรู้สึกผิดเนี่ยเพราะไพ่เดทมันขึ้นมานะคะแต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ เนี่ย คอแข็งอะนะคะคือ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมคิดว่าตัวเองผิดนะคะอาจจะทะเลาะกันหรือมีเรื่องปัญหาบางสิ่งบางอย่างเงียบหายไปเลยก็ได้นะคะ ตัวเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็ได้นะคะที่เกี่ยวกับ คือเขาต้องโยกย้ายอะนะคะหรือคุณโยกย้ายออกมาก็ได้อย่างเจทีพูดเนาะ อาการไม่ค่อยดีนะคะแปดไม้คิดถึงนะคะเพื่อนๆของเรา มาแล้วนะคะ อะไรอะอะไรเธอ Knight of Pentacles นะคะ ตัวเขาเจทีว่าอ่ะถ้าเขาโยกย้ายงานเจทีรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะไปทำงานที่ใหม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะอืม แล้วก็รู้สึกว่ามีจะมีปัญหาเข้ากับใครไม่ได้ด้วยนะคะไม่ เสถียรเท่าไหร่เพื่อนๆของเจทีแล้ว Knight of Pentacles เนี่ยอยากขอโทษอยากกลับมาหรืออยากกลับมาพูดมาคุยด้วยนะคะแต่สี่ดาบนิ่งนะคะ คือม้าไม่ได้เดิน ก็คือคิดว่าจะกลับมาขอโทษขอคืนดีแปดไม้นะคะในใจยังคิดอยู่ แต่ในกรณีหนึ่งไม่ทำนะคะสี่ดาบอาจจะรู้สึกผิดมากมายประมาณนั้น Strength Lover นะคะเนี่ยนะคะบางคู่กรณีทะเลาะกันแรงมากนะคะมีคำพูดบางสิ่งบางอย่างคุณก็ไม่ยอมเขาเขาก็ไม่ยอมคุณแล้วความสัมพันธ์จบไปแล้ว Lover ขึ้นนะคะ อืมเขายังมีการอยากที่จะ บางคู่เพื่อนๆเราบางคนที่มาดูไพ่คลิปนี้นะคะ อาจจะลึกซึ้งแล้วนะคะและตัวเขาเดินทางไป ทำงานหรือพวกคุณอยู่ห่างกันนะคะเจที่เห็นกันเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าหนึ่งกรณีคือ คุณกับเขาเคยลึกซึ้งนะคะลึกซึ้งกันแล้วทางด้านร่างกายนะคะแล้ว The World ตอนนี้เขารู้สึกเหงาอะนะคะคิดถึงอดีตเก่าๆนะคะตอนที่เราดีกันตอนที่เราทะเลาะกันตอนที่เรามีความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ไม่อยากพูดอยากคุยกับใครไม่ทราบว่าทะเลาะเลิกเลิกลางหรือถอยห่างกันด้วยเรื่องอะไรนะคะแต่ตอนนี้นะคะเจทีรู้สึกว่า ไพ่ Lover The World นะคะเขาเป็นคนที่แบบว่า คืออาจจะไม่พร้อมไหมคะเพื่อนของเรา อืมตั้งแต่ไม่มีคุณเนี่ย อยากกลับมาในความสัมพันธ์ก็อยากนะคะ หรือในกรณีหนึ่งตัวเขานะคะ อาจจะ กลับมาไม่ได้ไหม Strength Death นะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ควบคุมเขาอยู่ หรือคนที่มีอำนาจ หรือคนที่อยู่ด้วยกับเขานะคะ แบบนี้นะคะ อืมหึงหรือว่าไม่ยอมให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ในกรณีหนึ่งเจทีรู้สึกว่าเขาอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ดูความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เศร้านะคะเพื่อนๆของเรานะคะ คิดถึงคุณอะรักนะคะ Lover อะอยากกลับมาแบบเรากลับมาดีกันอีกได้ไหมอะไรเบอร์นั้นนะคะ อืมมันคิดถึงช่วงที่เราอยู่ด้วยกันทะเลาะกัน นะคะ แต่ก็ยังไปกันได้อยู่นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ Knight of Pentacles ธาตุดินนะคะ Lover ราศีมิถุน ตอนนี้ไม่มีอารมณ์อะไรหรอคะ มีอารมณ์อของ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ซึมเศร้านะคะ ซึมเศร้า แต่ภายนอก ดูโอเคดีอยู่ The World ฉันอยู่ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ฉันโอเคหน้าที่การงานดีแต่ไม่ใช่นะคะไพ่ห้าไม้นะคะ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเข้ากับใครไม่ค่อยได้เพราะตัวเองเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวโลกส่วนตัวสูง และเจทีรู้สึกว่าหนึ่งในกรณีเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะไพ่ของ Lover ขึ้น The World Knight of Wands เหมือนเขากำลังจะมีการเดินทางบางสิ่งบางอย่าง อืม ยังมี passion กับเพื่อนๆอยู่นะคะ อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ นั่นนะคะเจทีบอกแล้วนะคะ นอกจากจะเศร้าอย่างเดียวไม่ว่านะคะ มีปัญหาเรื่องงานด้วย แล้วมีปัญหาเรื่องเงินด้วยนะคะ คนที่เพื่อนๆถามถึงเจทีนะคะ ถามกับเจทีนะคะ แต่ตัวเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร หรือในกรณีนึงเขาอาจจะไม่กล้าก็ได้เพราะเพื่อนๆถือดาบรอนะคะอย่าหานะคะ แบบเนี้ยเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเราให้อภัยเขายังนะคะ แต่ในกรณีหนึ่งเจทีเห็นไพ่ห้าไม้อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วคุณจัสเข้าไปไหมคะเนี่ย นะคะ บางคู่กรณีตัวคุณอาจจะเป็นเจ้านายเขาก็ได้ ตัวเขาอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะ เหมือนเขากับ เหมือนเขารู้สึกน้อยใจขยายกับ King of Swords ขยายแปดถ้วย แสดงว่าเขาคุณมีคำพูดบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกนอยเสียใจหรืออะไรสักอย่างนะคะ คุณไม่เอาแล้ว คุณไม่ไปต่อแล้ว ซึ่งคนนี้เจทีรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มสำนึกผิดนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์ด้วย นะคะ แต่รู้สึกว่า ตัวเขาเป็นคนคอแข็งนะคะ ไม่ยอมรับผิด แต่เขาดูคำพูดของคุณเห็นไหมคะ คุณอาจจะมีคำพูดบางอย่าง หรือการกระทำบางอย่างของคุณ ซึ่งเขารู้สึกว่า คุณไม่อภัยให้เขา นะคะ อยากกลับมาแหละนะคะ แต่เขาเป็นคนไม่ไม่ง้อคนหรือในกรณีหนึ่ง นะคะ อืม โอ้โหนะคะ เห็นไหมคะ Queen of Swords ดูเก้าถ้วย ตัวเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ อาจจะเป็นคนมี choice หรือในกรณีหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ หน้าที่การงานของคุณกับเขาแตกต่างกันด้วยนะคะ ดู Queen of Swords มองเก้าถ้วยนะคะ เหมือนกับถ้ายังไม่หยุดนิสัยดื่มกินเที่ยวเล่นนะคะ เขาอาจจะเล่นก็ได้นะคะไพ่ของ Death เขามี Dark Side นะคะเขาอาจจะเป็นคนเล่นชอบเล่นชอบอะไรก็ได้นะคะ Strength นะคะ อืม คุณอาจจะไม่ชอบสิ่งนี้ของเขา ซึ่งมันเหมือนกับถ้าเขาไม่เลิกนิสัย นี้คุณก็อาจจะ judge เขาไม่ให้อภัยเขา อืม เขาอาจจะเป็นคนที่ อันนี้เจทีอ่านโดยกว้างนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ บางคนก็อาจจะไม่เล่นแต่ไพ่ Death เป็นไพ่ของ dark side นะคะ เป็นไพ่ไพ่ของการแบบ Death ขึ้นคู่กับ Strength นะคะ เพราะฉะนั้นเจทีอ่านแบบนี้เนาะ ตัวคุณอาจจะ judge เขาไปแล้ว หรือไม่ให้อภัยเขาแล้ว เพราะตัวเขาอาจจะเป็นคนเก้าถ้วย ชอบดื่ม ชอบทาน แล้วก็มีอีโก้ แล้วก็ชอบเที่ยว นะคะ ไม่ปรับปรุงตัวเอง อืม Chariot นะคะ เนี่ยรักทางไกลนะคะ รักทางไกลรักที่ต้องเดินทางมาหากันมันติดปัญหาตรงนี้แหละค่ะ ที่เขาอยากง้อเพื่อนๆของเรานะคะ รู้สึกว่าคุณนะคะ ไม่ยอมเขาอะนะคะ และ Temperance ดูดินะคะ Temperance ขึ้นคู่ Tower นะคะเขาอยากกลับมาจริงๆนะคะสำหรับกรณีความสัมพันธ์ตั้งแต่ไม่มีคุณนะคะ อยากกลับมาง้ออยากมาขอคืนดี แต่มันมันพังมันจบไม่สวยในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคู่กรณียังไม่เริ่มเลยนะคะ ความสัมพันธ์ก็เหมือนกับต้องแยกย้ายอะนะคะ โอนถ่ายแบบนี้นะตอนนี้นะคะ ตัวเขารู้สึกสับสนนะคะ สับสนในตัวเองสำนึกผิดในสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็ทำให้คุณเสียใจด้วยนะคะเพื่อนๆของเจทีและในบางครั้งพวกคุณทะเลาะกันงัดข้อกันเนี้ยชอบเอาชนะซึ่งกันและกัน แต่หนึ่งกรณีคือเขาเป็นคนที่ ถ้าคุณอยู่เขาเขาจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาหรืออะไรเขาจะชอบเป็นคนเงียบนะคะ ไม่พูด มันทำให้มีปัญหาหลาย ๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นการหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเคนะคะไพ่กองนี้ ขอดูหน่อยค่ะ เราจะส่องกันด้วยไพ่ใบกล่องนี้นะคะ ว่านะคะ อ่านะคะ แล้วเขาคิด เขาคิดอย่างไรกับเพื่อนๆของเราตอนนี้นะคะ เอาล่ะนะคะ เพื่อนบอก นะคะเดี๋ยวที ขอดูหน่อยแล้วเขาคิดยังไงกับเพื่อนของเรา อยากขอโทษไหม นะคะ อยากขอโทษไหมนะคะ อยากทำอะไรเพื่อคุณไหมนะคะ ตอนนี้เจทีเห็น Chariot Temperance Tower นะคะ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดยังไงกับเพื่อนของเรา เขาคิดถึงคุณนะคะ ตอนที่คุณ support ความรู้สึกเขาไพ่แปดเหรียญนะคะ ตอนที่คุณใส่ใจสนใจเขานะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ คิดถึงนะคะเพื่อนๆของเรานะคะ เนี่ยเขาคิดกับคุณว่าคุณเป็นคนที่ให้โอกาสเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ หรือเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มีหน้าแล้วนะคะ เศร้าหนักมาก อืม The Sun เรื่องของเจทีนะคะ บางคู่กรณีคุณมีบุตรด้วยกันด้วยนะคะ บางคู่กรณีคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะเพราะ Queen of Swords ขึ้นนะคะ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะง้อขอคิดถึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะมันมีความสุขนะคะ เนี่ยเหมือนเด็กเล่นกันหรือในกรณีนึงนะคะ ดูตั้งแต่คบ คิดถึงคุณตอนที่อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกหน้าที่การงานเขาโอเค แล้วเขามีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ หนึ่งดาบนะคะ เนี่ย เขาเป็นคนที่ ตัดโอกาสที่ดีๆของตัวเองไปหนึ่งดาบเห็นไหมคะคุณ ให้ความชัดเจนกับเขาคุณให้โน่นนี่เขาให้การเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะณตอนนี้คนคนนี้กำลังทบทวนตัวเองอยู่นะคะ ปล่อยเข้าไปเจที <laughs> เรือนด้านล่างปล่อยเข้าไปเจทีจะทำอะไรก็ไม่ทำสักอย่างนะคะ โอ้โหนะคะที่เขาไม่ทำเพราะว่า The Sun Queen of Swords นะคะเขารู้สึกว่าคุณอะนะคะ Emperor นะคะเนี่ยเขาต่างหากคิดถึงคุณเขาต่างหากไม่เคยทำดีกับคุณเลยนะคะเพื่อนๆของเราเขาต่างหากที่นิ่งเฉยเขามองกลับมาหมดเลยนะคะ โอ้โหเขาต่างหากที่เป็นคนที่ไม่ใส่ใจคุณนะคะ The Empress นะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณดิวกับราศีเมษก็ได้นะคะเนี่ยนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ดีหรือผู้ชายที่ดีสำหรับเขานะคะเขาเคยผิดกับคุณหลายรอบหลายครั้งแต่ทุกครั้งคุณก็ให้อภัยเขาเสมออ่านไพ่แล้วเจทีจะร้องไห้แทนนะคะมิน่านะคะอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะเนี่ยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาไหม นะคะที่ห่วงห้ามความสัมพันธ์นี้ปัญหาความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นห้าไม้ญาติพี่น้องเขาไหม ที่พยายามที่จะ กีดกันคุณกับเขาออกไปนะคะแล้วก็เก้าถ้วยขยาย Knight of Pentacles สี่ดาบนะคะเขาถึงมีความรู้สึกว่าเขาขัดแย้งกับคนอื่นๆหลายๆคนเพื่อนๆของเรานะคะเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณแล้วเขาคิดถึงอะไร Empress นะคะคุณคุณ คุณคือคนที่แสนดีสำหรับเขาและ นะคะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขา อนาคตเราเคยพูดว่าอะไรคะเราจะแต่งงานกันหนึ่งดาบ เราจะมีอนาคตด้วยกันเราจะมีความสุขด้วยกันนะคะ แป๊บนะคะไพ่ลื่นมาก เราจะมีความสุขด้วยกันนะคะ แล้วก็นะคะไพ่ของเอ่อ King of Swords ขึ้นมานะคะเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ไม่ใส่ใจคุณเองนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ใส่ใจคุณเองเขามีคำพูดนะคะบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณอารมณ์ขึ้นในหลายๆครั้งเขาเป็นคนที่ ทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงเองนะคะเพื่อนๆของเรา อืม ก็แน่แหละเจทีเขาไม่เคยตอบข้อความนะคะด้านล่างนะคะไม่เคยสนไม่เคยแคร์อะไรเลยนะคะ อืม แต่เขาก็ทำให้บางสิ่งบางอย่างมันพัง นะคะ ขอดูหน่อยค่ะเขาคิดถึงคุณแล้วเขาคิดถึงอะไร อ่ะจบนะคะ Two of Cups The Sun เขารักคุณนะคะไม่ว่าตอนนี้นะคะคนคนนี้นะคะอาจจะอยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่อยู่ในใจเขาคือเราเขารักคุณ The Sun นะคะ อืมแต่การกระทำของเขาในหลายๆครั้งนะคะ มันก็อดไม่ได้ที่ต้องมานั่งทะเลาะกันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะสามดาบเขาก็อยากขอโทษนะคะ นะคะสามดาบร้องไห้นะคะ เขาอยากขอโทษ นะคะในสิ่งที่ทำไปนะคะบางครั้งเขาก็ ตอนนี้เขาก็ได้รับผลในสิ่งที่เขาทำกับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะอืม บางคู่กรณีตัวเขากับตัวคุณ Hermit เขาส่อง เขาส่องคุณนะคะ Emperor บางคนนะคะที่บอกว่า เขาตามส่องตามสืบเรื่องของคุณอยู่นะคะเรื่องของเจทีนะคะไพ่ของ The High Priestess นะคะ เนี่ยนะคะไพ่ของ The High Priestess ลงคู่ Empress แสดงว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือหนึ่งในกรณีตัวเขาอาจจะไม่ให้สถานะกับคุณเลยไม่เปิดเผยให้ฉันอยู่ในความลับหรือเขาอาจจะเป็นมีคนในความลับหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เขาทำคือเขารู้สึกผิดกับคุณละตอนนี้ก็รู้สึกว่านะคะ เขา นะคะ ซึมเศร้าเครียด นะคะไม่มีอารมณ์ที่จะทำงานนะคะแล้วก็ ถ้าเราอะนะคะ รู้จักเพลงนั้นไหมคะเจทีนึกถึงเพลงนั้นขึ้นมาเลยพอเห็นเพลงนี้นะคะ อะไรนะเนื้อคู่อะอะไรอะเธอเพียงคนเดียว และเป็นเธอที่ต้องการฉันจะทำเป็นไงเป็นไงเสียไปแล้วถึงรู้สึกนะคะ บางคู่กรณียังไม่ได้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วแต่ไม่ให้สถานะนะคะเสียดายนะคะคนที่ดีนะคะคนที่ตัวเองอยากใช้ชีวิตในบั้นปลาย Hermit ราศีกันย์ได้นะคะ Emperor ราศีเมษนะคะ มาค่ะเรามาดูข้อความ ของเขาอยากบอกคุณกันนะคะ เขาอยากพูดอะไรกับคุณณตอนนี้นะคะ โอ้โหไพ่ออกในลักษณะว่าโดนเต็มๆเลยนะคะวันนี้นะคะ มองหาทางใหม่กันทางมันตันแต่ยังไม่หมดไฟนะคะไพ่เดอะ ไพ่ใบที่หนึ่ง The Magician โอ้โหยังจะมองหาทางใหม่อยู่นะคะ <laughs> ไม่ต้องมาเพื่อนบอกกับเจทีเพื่อนเจทีบอกไม่ต้องมาฉันเจ็บนะคะ <laughs> ฉันเริ่มต้นแล้วนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ คิดถึงเรื่องเก่าๆที่อยู่กับคุณนะคะ เราสองคนเคยกุ๊กกิ๊กกันนะคะนู่นนี่นั่นอะไรอะอะไรอยู่บนเตียงอะไรใครอยู่กับใครบนเตียงทำเป็นเมินหึงแหละดูออกนะคะเนี่ยนะคะ บางคู่กรณีเขารู้สึกว่าคุณเมินเขา Queen of Swords นะคะ และในหลายๆครั้งเรื่องของเรานะคะที่คุณไอ้นี่เลิกกับเขาหรือว่าอะไรเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความหึงนะคะ ความไม่ชัดเจนของเขาด้วยทำเป็นเมินหึงแหละดูออกแหมแม่คุณพ่อคุณนะคะ Devil นะคะเขาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกค่ะอาการหนักขนาดนี้คุณที่ เพื่อนๆของเราถามถึงนะคะตั้งแต่ไม่มีคุณนะคะ Devil แบบนี้นะคะเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> อยากกลับมานะคะบางคู่กรณีจะทีเห็นเขากลับมาด้วยนะคะ Temperance Tower เขาจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นอันนี้นะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณอยู่ที่เพื่อนของเราด้วยว่าคุณจะอภัยให้เขาไหมเพราะเจทีเห็น Queen of Swords ขึ้นนะคะเหมือนกับ ฉันจะตัดนะคะแต่หลายครั้งเจทีเห็นรักๆเลิกๆหลายรอบนะคะบางคู่นะคะสำหรับกรณีที่เลิกกันนะคะก็ยังอภัยอยู่เพราะ Empress ขึ้น นะคะอยากง้อคืนดีคุยด้วยเป็นเหมือนเดิมไหมอันนั้นเห็นไหมคะบอกแล้วไงคะ ว่าอยากจะง้ออยากจะคืนดีอยากคุยด้วยเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ อืมแต่มันลงตรง อ่า ลงตรงเอ่อ The World นะคะคอแข็งอย่างนั้นนะคะอยากง้อก็แต่คอแข็งอ่ะฉันไม่ผิด เธอก็ผิดเหมือนกันบางครั้งเธอก็ใส่อารมณ์กับฉันสามดาบ ขอดูหน่อยค่ะ ไปปรึกษาหมอดูนะคะทุกครั้งที่เขาเครียดโมโห หรือมีปัญหานะคะเนี่ยนะคะเขาพยายามหาคนปรึกษาหรือพยายามหาคนคุยนะคะเจทีว่าเขาหาทางออกด้วยการดูหมอดูด้วยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าแฟนใครอยู่กับเจทีบ้างเนี่ยหนุ่มๆอ่ะนะคะหนุ่มๆสาวๆของใครอ่ะนะคะ ฉันจะหยุดได้ยังไงถ้าคุณไม่ยอมหยุดนะเห็นปะคะแสดงว่าต่างฝ่ายต่างส่ง ต่างฝ่ายต่างส่งความคิดถึงซึ่งกันและกันอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าจะให้อภัยเขาไหม นะคะ ขอยอมแพ้เรื่องของเจทีเขายอมแพ้เขาแพ้เขาโดนโดนในสิ่งที่เขาสมควรจะได้ได้รับนะคะเขาไม่อยากสู้กับคุณอีกแล้วนะคะเขาเจ็บ เขารู้สึกเขาแพ้ ก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้แสดงว่าเพื่อนๆของเราเอาจริงขอโทษ ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษครับประมาณนั้นนะเขาผิดไปแล้วนะคะไพ่ไพ่หนักขึ้นนะคะหนักขึ้นจริงๆนะคะ แม้จะไกลกัน ฉันก็ไม่ลืมคุณรอวันมาเจอแสดงว่านะตอนนี้มีปัญหาสถาน ระยะทางอยู่ไหม Tower มาไม่ได้ไหมคะ Temperance The Wheel of Fortune นะคะ Knight of Wands อยากมาหา นะคะ แม้เขาไม่เคยลืมคุณนะคะเพื่อนของเราถึงแม้ตอนนี้คุณจะเงียบใส่กันไปนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่อยู่ในใจเขาลึกๆก็คือ เขาอยากขอโทษนั่นเองประมาณนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆของเรา นะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ อืม ตอนนี้มีอารมณ์ประมาณว่าคิดอยู่หาหนทางออกคนเดียวอยู่นะคะหนึ่งกรณีนะคะ ที่จะที่พูดแต่แรกนะคะ อยู่ที่เพื่อนของเราว่าจะอภัยเขาไหมนะคะ เพราะว่าปัญหาความสัมพันธ์เพื่อนของเราต้องรู้ดีที่สุดว่าเป็นเพราะอะไรแต่ตอนนี้เราส่องให้ว่าตอนนี้คนของคุณ ตั้งแต่เงียบหายจากกันไปนะคะ เขาเป็นยังไงสุขเศร้าเหงาบ้าเครียดอะไรเบอร์นั้นนะคะส่องเขาหน่อยนะคะ เป็นไงล่ะเจที เจทีบอกว่าเป็นไงบ้าง passion นะคะไพ่บอกว่าพวกคุณมี passion ดึงดูดกันทางด้าน ความรู้สึกด้านด้านร่างกายสูงนะคะ อืม ก็นะคะถ้า คุณคือคนที่เขารัก เขาก็คือคุณที่คนที่คุณรักนะคะ Let go control issue เนี่ย มีการ control ความสัมพันธ์มันเลยไปได้ยากนะคะ อาจจะมีคุณก็ได้ อาจจะเขาก็ได้ที่ตามหึงหวง หรือว่าไม่อยากให้คนของตัวเองไปยุ่งกับใครนะคะ แต่ ตัวเองไปยุ่งกับคนอื่นได้เบอร์นั้นนะคะ New Love นะคะนี่เห็นไหมคะเขาอาจจะกลับมานะคะ เรื่องเราเป็น New Love เป็น connection ที่ ดีอาจจะปรับปรุงตัวกว่านี้นะคะ Worth waiting for คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ เพื่อนๆของเราจัดจริงเหรอคะเนี่ย First นะคะ มีความหลงกันซึ่งกันและกันอยู่ Devil this could be the one จบนะคะ เหมือนไพ่บอกว่านะคะ ก็อยู่ที่เพื่อนของเราว่าจะให้อภัยเขาไหม เหมือนเขาจะรอปรับตัวอยู่อยากขอโทษนะคะ ไม่ว่าเขาทำผิดอะไรแบบนี้ แต่ก็อยู่ที่เพื่อนๆของเรานะคะ เพราะพวกคุณลุ่มหลงกันอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ แล้วก็ ถ้าคุณจะไปเจอคนอื่น the one ของคุณคนใหม่ๆ ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าตัวเขาจะกลับมาเป็น new love กับคุณอยู่ที่คุณ จะหยุดเป็น new love กับเขาไหม หรือคุณจะไปหา the one ของคุณคนใหม่ๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าโอเคมากกว่านี้นะคะ ซึ่งนั่นแหละนะคะ คุณก็รู้สึกว่าเขาเป็น the one แหละนะคะ แต่เขายังไม่พร้อมหรือว่าเขาทำให้มีความสุขไม่ได้นะคะ คุณก็รู้สึกไพ่บอกว่าพวกคุณลุ่มหลงกัน เพราะฉะนั้น ดูดีๆนะนะคะว่า คุณจะให้อภัยเขาได้ไหมนะคะ คนคนนี้นะคะ อืม เพราะว่าการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่เพื่อนของเราเนาะเจทีดูให้ประมาณหนึ่งนะคะ โอเคนะคะสำหรับไพ่ เอ่อ random คลิปนี้เจทีดูให้ประมาณหนึ่งแล้วเราเจอกันคราวหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้เจทีสี่ห้าเก้าสวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ